Tell me what you're looking for. Yeah. Do you love me? Do you love me?
สวัสดีครับชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง แอล ดีไซน์ดวง ชาวราศีกรกฎที่เกิดในวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะครับ หรือผู้ที่ผูกวันเดือนปี เวลาเกิดแล้วนะครับ แล้วลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎ คำทำนายนี้นะครับก็ไม่ได้ว่าเจาะจงเป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เป็นภาพรวมนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นแนวทางเห็นช่องทางนะครับ เห็นลีลาชีวิตของท่านนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ เป็นคำทำนายในช่วงวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ถึง 14 มกราคม 2568 นะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ พระอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับ ใกล้ชิดกับลัคนาของท่านเลยทีเดียวนะครับ ดาวอังคารเนี่ยมีได้มาตรฐานที่เรียกว่าเป็นนิจนะครับ จึงส่งผลให้การงานของท่านนะครับ ก็ดูจะ drop ไปนะครับ งานการจะไม่ค่อยดีนะครับ อะไรที่คิดว่าจะเดินหน้าต่อหรือประสบความสำเร็จอะไรแบบเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องชะลอนะครับหรือว่างานอาจจะยังไม่ดีอย่างที่คุณต้องการนะครับ และก็ดาวอังคารเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนที่เรียกว่าการเริ่มต้นใหม่ด้วย ช่วงนี้การเริ่มต้นใหม่หรือการลงทุนการคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆแบบเนี้ย ก็ยังต้องมีการชะลอตัวด้วยเช่นกันนะครับ ยังไปไม่ถึงที่ท่านวางเป้าหมายเอาไว้ ก็สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบว่างานที่ทำอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจที่คุณต้องการ เพียงแต่ว่าในช่วงเนี้ยจะมีงานเรียกว่าเป็นงานเสริมสำหรับคนที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างเนี่ยงานเสริมก็จะเข้ามานะครับ เป็นงานรับจ็อบพิเศษนะครับ แบบเนี้ยเป็นรายได้พิเศษที่ก็จะมีเข้ามาบ้างนะครับ มีงานเสริมเข้ามาในช่วงนี้และสำหรับคนที่คิดว่าจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงจังหวะที่มีโอกาสพอดีนะในการที่จะขยับขยายเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณก็ต้องเริ่มรู้สึกที่จะเบื่อหน่ายและอยากหาที่ใหม่นะครับ ก็เป็นจังหวะดีที่คุณจะได้มองหางานใหม่นะครับ เล็งๆเอาไว้นะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ ยังไม่ถึงเวลาหรอกนะครับ แต่ว่าจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่ จะได้เปลี่ยนแปลงงานนะครับในปีใหม่ในช่วงปีใหม่นะครับ น่าจะเป็นสักอีกประมาณเดือน2เดือนนะครับจากนี้ไปก็จะมีโอกาสที่จะได้งานใหม่ มาถึงเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับพระอาทิตย์นะครับเป็นเจ้าเรือนราศีสิงห์นะครับซึ่งเป็นภพการเงินของชาวราศีกรกฎ พระอาทิตย์เนี่ยหรือพระอาทิตย์เนี่ยครับหรือเลขหนึ่งภาษาไทยนะครับเลขหนึ่งไทยเนี่ยครับจะเป็น ดาวที่บอกถึงสภาวะการเงินของคุณในแต่ละช่วง นะครับ พระอาทิตย์อยู่ในราศีธนูนะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงของวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ถึง 14 มกราคม 2568 พระอาทิตย์อยู่ในราศีธนูเนี่ยส่งผลเป็นอริในดวงชะตาอริหมายถึงการติดขัดนะครับในช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะติดขัดบ้างนะครับ แต่ก็มีจังหวะที่จะ รับลื่นบ้างมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือบ้างแต่จะช่วยเหลือได้ไม่มากนะครับ เป็นจังหวะที่คุณอาจจะต้องบริหารในเรื่องของการใช้จ่าย ให้ดีนะครับอาจจะหยิบยืมจากผู้ใหญ่ได้บ้างเป็นบางครั้งนะครับอาจจะได้ไม่มากเท่าไหร่ สำหรับบางดวงนะครับบางท่านก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการก่อหนี้นะครับการเป็นหนี้การกู้นะครับเป็นช่วงที่จะเข้าไปติดต่อธนาคารนะครับขอสินเชื่อขอกู้ในลักษณะนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่กู้ผ่านด้วยสินะครับเพียงแต่ว่าอาจจะ ได้ในเรื่องของวงเงินที่คุณ อาจจะตั้งเป้าไว้สูงแต่มันจะได้น้อยนะได้ไม่มากอย่างที่คุณต้องการ แต่ก็จะเป็นช่วงที่สามารถที่จะก่อหนี้ได้ แต่สำหรับบางคนนะครับบางท่านนะครับมีแผนที่จะซื้อรถหรือซื้อบ้านในช่วงปลายปีนะครับก็น่าจะรีบ ดำเนินเรื่องให้แล้วเสร็จก่อน 2 มกราคม 2568 นะครับเพราะว่า หากหลังจากนั้นไป จาก 2 มกราคม 2568 เป็นต้นไป ดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูซึ่งจะส่งผลให้เอกสารของคุณติดขัดล่าช้านะครับการพิจารณาช้านะครับถูกเลื่อนนะครับถูกตรวจสอบ ต่างๆนานาค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับถ้าเกิดว่าจะ มีแพลนอยู่แล้วนะครับก็ควรจะทำให้ สำเร็จเสร็จสิ้น ก่อนปีใหม่ มาถึงเรื่องของความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์เล็งดวงชะตาอยู่ที่ราศีมังกรนะครับดาวศุกร์เล็งเนี่ยหมายความว่าดาวศุกร์นั้นน่ะจะได้ตำแหน่งเรียกว่าเป็นเกณฑ์พิเศษในโหราศาสตร์นะครับเป็นเกณฑ์พินทุบาทเรียกว่าชาวราศีกรกฎในช่วงนี้โดนเกณฑ์พินทุบาทจากดาวศุกร์นะครับซึ่งโคจรมาเล็งดวงชะตาพอดีเลยนะครับมันจะส่งผลในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยจะ ประสบปัญหานะครับต้องระวังหน่อยนะครับบางคนเนี่ยจะเจอในเรื่องของการคบซ้อนบางคนจะเจอเรื่องของความรักที่ไม่จริงใจนะครับเพราะว่าในช่วงนี้ดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยเล็งกันในดวงชะตาด้วยจึงส่งผลในเรื่องของความรักนะครับความเสน่หาในช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องระวังนะครับดูให้ดีแล้วกันนะครับตรวจสอบดูให้ดีๆว่าคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงเวลาเนี้ยนะครับเขามีใครอยู่หรือเปล่านะครับบางทีอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับเขาเข้ามาพัวพันกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเจอในเรื่องของการคบซ้อนได้เหมือนกัน สำหรับบางท่านนะครับก็ถึงขั้นเลิกราเลยก็มีนะครับแต่บางคนบางคู่ก็อาจจะแค่ละหองละแหงละแคะละคายอันนี้ก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนนะครับก็ มันเป็นแนวทางเป็นภาพกว้างๆนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ โดยภาพรวมเนี่ยก็เป็นเรื่องของความรักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้อาจจะต้องระวังกันสักนิดหนึ่ง มาถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่บ้างนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเรื่องของการเสี่ยงโชคยังพอมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นโชคลาภที่แบบเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะต้องมีในเรื่องของการมูเตลูกันบ้าง ต้องไปไหว้พระนะครับไหว้พระขอพรเสี่ยงโชคอะไรแบบนี้นะครับก็มีเกณฑ์อยู่ครับในเรื่องของการเสี่ยงโชคแต่ก็ ให้พอประมาณนะครับไม่ต้องมากมายอะไรแบบนั้นเพราะว่าดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคในช่วงนี้ก็พอมีแต่ว่าจะได้เพียงน้อยนิด เป็นไงบ้างครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับสำหรับคำทำนายในช่วงนี้ก็เล่าสู่กันฟังบ้างนะครับคอมเมนต์กันบอกได้บอกกันได้นะครับว่าเป็นเช่นไร ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้และขอบคุณสำหรับการติดตามการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
What the hell is going on down there?